สุขใจบอมีความสุขไหม
เมื่อวันนี้ โยนเป็นนอนแบบพี่แอลคนเดียว
เอาไว้หลับไปนอนรีสอร์ทอีก
ทำงานกัน
ผักอันนี้ใส่ไหมใส่ยังไง ใส่ยังไง
โอ้โห
ลองชิมดิอร่อยป่ะเส้นอ่ะ
อืม พอดีเลย
พอดีเลย
จริงเหรอ
โทษนะคะ
ไปเอาดันเต้ปะ
พี่คะอันนี้ขึ้นและอร่อยมากค่ะ เอามาอีกแล้วบอกกระจอยมา
เออ
เดี๋ยวก่อนดิยังให้หมดเลย
ให้หน่อย บอกแบบนี้
เออเออ
เดี๋ยวอย่าให้หมดนี้ก่อน
ยาว
แล้วก็ทำ
ๆใช่ใช่
เลิศมาก
อืม
ร้อย
อืม
เดี๋ยวขอชิมเส้น
แม่ชอบกินสลัดอันนี้ว่ะอร่อย
แบบ น้ำสลัดมันถึงดีเนาะ
อืมเนาะ
<laughs> เลยว่ามันคลุกเข้าแบบว่าเออเลิศ
เออมันเยอะดีอ่ะมันหวานหวานอร่อยอ่ะ
อืม
เป็นไงเส้น
อร่อยมากครับพี่เรนบอก
อ๋อเป็นไงบ้างเส้น
อืม ละมุนเนี่ย
หนุบ
กลับไปแล้วครับวันที่5ครับ
เดี๋ยว สั่งไข่ด้วยหนึ่งไข่หนึ่ง สองสองฟอง
นี่ยังเหลืออยู่
กินในนี้ให้หมดก่อน
ไม่ไม่เอาไปเลยผมให้ไปเลย
ก็ไม่เอาไง
ไม่หนูจะเอาไปเลย
อะไร
ห้ามเกรงใจพี่เอาเลย
ไข่
ไม่ได้เกรงใจที่เธอไม่กินไม่ได้เธอ
จะไม่เอาไปเลย
เอาเธอจะสั่งไปทำไมล่ะ
ไม่สั่งสั่งอีกมันอร่อย
ก็กินให้หมดก่อน โว้ย
อืม
เส้นสรุปว่าเส้นโอเคป่ะ
อืม
ผ่าน เอาสลัดก่อน
มันไม่สุกเลย มันไม่เดือดเลยวะ ไม่ว่ามันไม่หด
นี่ไม่มา
โอ้หลีนี่ไงกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ ใส่อันไหน ใส่อันไหน
ที่เป็นแฟน
ป้า สุดท้ายแล้วคนต้องมากินสีขาว
อืม อยากกิน
ใช่
แยมหน้าใหม่
แล้วพี่เบนจะกินอันไหนล่ะ
อะไร
พี่เบนจะกินสีขาวได้เหรอ
อะไร
หนูเอากุ้งใส่อ่ะ
แต่อะไร
ใส่ได้ไง
รู้สึกนี้กินน่ะ
แล้วพี่เบนกินอันไหน
กุ้งแห้ง
อืมอร่อยใช่ เนาะ
เนื้อนุ่ม
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
นะ
อะไร
ยังไม่เห็นไส้อีก
รู้สึกจะเต็ม
ที่เป็นแพ้กุ้งไง
พี่เบนกินกุ้งได้ไหม
จะไม่ได้
ได้แล้ว
ถึงก็ขอให้คือความจริง
เขาบอกเลย
อืมมันหนูกินเองก็ได้
อืม
ใช่ไหมใช่
เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดมากินบ้างอีกเดี๋ยวเอามาชิมหน่อย
เป็นแบ่งน้ำจิ้ม
ไม่เบนหยอกน้องซื้อหยอกน้องซื้อ แกล้งนางซื้อ
ฟองเขาเอาไว้ทำไมลวกไก่
อยากรู้ว่านางจะแก้ไขปัญหายังไงเข้าใจไหม
เนี่ย
คือไม่ได้เลย
อะไรนะ
กุ้งอะไรมันเป็น กุ้งมังกร
กินเมื่อก่อน
มาละมาละกินเลย อิ่มละ อิ่มยัง
เออ หอมจัง
เอา
โอ้ยโอ้ย หอมกุ้งกุ้งกุ้ง ว้ายหอม พี่กุ้งอ่ะเออ แม่บอกว่า
พี่กุ้งไหน
แม่ไอ้แม่
อยากกินกุ้งจนเรียกว่ากุ้ง
เอาแม่กุ้ง แม่ไอ้เยื่อไอ้
ถ้าเกี่ยวกันข้างในไหมคะ
เอาหัวกุ้งออกไหม
อ๋อพี่ชอบกินหัวกุ้งโอเคโอเคจะทำให้ใช่ไหม น่ะจำได้
หัวกุ้งอันนี้มันไม่อร่อย
เออก็ใช่อยู่มันไม่ได้เป็นแบบใหญ่ๆไม่ชอบไม่เอาไม่เอานะ
ก็มันไม่อร่อยเลย
ไม่ต้องให้แม่ไม่เอา แบบนี้มันไม่มีมัน
ว้าว
แต่ชอบ
อืม
เส้นอะ
อืม อ่า ไม่ใช่งานเลย
โอเคปะ
ความยืดหยุ่นนะ
กินผักด้วยนะกินผักนิดนึง
แม่ฝนตก
เออปล่อยไป กินผักด้วย
รอมัน จะหายร้อน
โอเค
ให้เบนแกล้งนางอีกไหม
เออ กินแล้วเนาะ
ก็ไม่อิ่ม
อืมพี่กินไป ไม่จิ้มหรอ
อ๋อ
ปล่อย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 
ยาออก
ยังไม่สุด
ไม่เบรกตามให้เจ้า
หิวจังกินไม่ได้
หมดแล้ว เอาเลย
ครับผม
แม่เอากุ้งมา เอง
ได้ ไม่ไม่ไม่มีอยู่ในนี้เดี๋ยวทำให้แม่อิ่มแล้ว แม่จะกินสลัดอย่างเดียวโทษนะ
ครับ
เก็บเลย เก็บเลยได้ไหมคะ เนี่ยอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ของอันนี้ นี่นี่นี่ ไอติมก็คือต้องเอาตรงนั้นใช่ไหมคะ
ฉันกินเอง
ก็มันอยู่ในน้ำซุปพี่เบนกินไม่ได้
นุ้ยกินเอง
ก็นั่นแหละมันถูกโดนน้ำซุปแล้วพี่เบนกินไม่ได้
นุ้ยกินเองก็ได้ อะไรก็อะไร
แล้วพี่เบนกินอันไหน
ไม่ ก็บอกฟังแล้ว ความผิดแล้ว ไม่สมควร อืม แม่เอาเลย
อะไร
ออก
ออกไหนอ่ะ
อืม เด็กคอยแก้ เดี๋ยวมันหาร้อยกว่า
เอาไหมเอาใส่
ฉันไม่กินกุ้งอ่ะ
อิ่มเหรอ
โอ้ยไม่ได้อิ่มเดียวจัง
อิ่มอ่ะเออวันนี้อิ่มเร็วแล้วอ่ะ รู้แล้วว่านั้นถ้านายกินเยอะจะเป็นเมน
อุ้ยมันเป็นเหมือนกัน
เหมือนจ้ะเวลาจะเป็นเมนใช่ป่ะ
ใช่
กินเยอะมาก
นี่แม่ โอ้โหโอ้โห
หัวกุ้งใส่นี้ หัวกุ้งใส่นี่นะ
โอเค
ข้างหน้าเขามีไอติมบริการฟรีด้วย
เอาน่องไก่ไหม
น้องไก่
คนเลย ลูกกุ้งเติมลายเรียว
เออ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 
เออ ซีฟู้ดซีฟู้ด มามาเอากุ้งมา
ฮะ
กุ้งประมาณ
เอาให้หมดก่อนที่จานอ่ะ อันนี้เหรอ
เอาหนู อย่าเอาลงเอาออกเอาออกเอาออก เอานี่มา
เอาอะไร
พรุ่งนี้มา
อ่ะ อันนี้ของพี่ติ๊กแล้วนะ
อืม
อืม
ตัวไหนอีก เออกลับไป นี่ นี่
ดู
กุ้ง น้ำจิ้มซีฟู้ด เออ กินให้ดู อืม
อืม
นี่ เอาเนื้อรสกุ้งอ่ะ อร่อย
อืม
โอเคค่ะคุณแม่ โอเคค่ะคุณแม่ค่ะ
เนี่ยเอาสลัดไปให้เบนเลย
ค่ะ ทำไมอ่ะ
สลัดให้เบนเนี่ย เออหนูก็บอกว่าให้กินก็กิน พี่จีหน่อยไม่ ไม่เอากุ้งมาเลย
เอา
หนูจะกินเอง
เดี๋ยวอะไร
แบ่งกันกินดิ
ให้พี่จีกินด้วยเลยเหรอ
อุ้ย ถ้าเป็นที่หน้าก็มีนะ เขาบอกบริการฟรีอ่ะ หมูยังเหลือในนี้ตั้งเยอะ เอาหมูให้หมด มีกุ้งนี้ด้วย ก็
พี่โอบอกว่าลืมซื้ออะไรมาฝาก ลืมซื้อทำการบ้าน
ไม่ลืมนะเลิกแล้วอยู่การบ้านเยอะแล้ว
เราปอกเปลือกออกไหม
เป็นร้อยเล่มแล้วมั้งส่งการบ้าน
เอา
อะไร
เฮ้ย คนหนูหาย
อันนี้ก็ได้ อันใหม่เลยนั่นแหละนี่เออถังขยะนี่ไงถังขยะ
ทำไมอันนี้แหละอันนี้แหละอันนี้แหละ
นี่ไงถังขยะ
ไอติมอะไรเหรอครับพี่เอา
เขาบอกว่าข้างหน้าตรงโน้น เขาไอติมตรงไหนจ๊ะ อันนี้39ไอติมข้างหน้าฟรี โอเคค่ะ น้องฟองที่ขอทิชชู่หน่อย
อ๋อ รถ
ทำไมคุณพี่ตุ้งต้องมองด้วยอ่ะ
แล้วมาวาง
ไม่แบ่งเลยหรอ
เอารถ
เอาหมดเลยไหม
อืม เอาเบอร์
เอาสามตัวได้ไหม
เอาเบอร์ เขาจะกินหมู ว่า เอามุกอย่างว่า
อื้อหือ หมูอ่ะไม่กินหมูเลย อิ่มแล้วเหรอ ไม่กินหมูอ่ะ
อร่อยไหม อืม โอ้ย หลุด ลามเงาเงา อืม
งั้นไอติมก่อนไหม เดี๋ยวไปดูให้มีอะไรบ้างไอติม
เดี๋ยวนะ
เอาค่ะ
อ่า
เพิ่ม
บุ้มบุ้มบุ้ม
มีบริการทำเล็บฟรีด้วยนะ
อ่ะ
ข้างหน้าทำเล็บฟรีให้ลูกค้า
เออมีเล็บมีอะไรใช่ไหม
เออนี่ข้างหน้าตรงเนี้ย
ทำอะไรนะใหญ่
ทำเล็บ
ทำเล็บอ่ะ
ฉันก็งงอยู่ว่าเห็นเอ้าไปกินไหตี้เราได้เล็บใหม่
ใช่
ไปทำดีกว่า
ไม่ดิ ไปนั่งดิเอาปะ อันนี้ลาอะไร
อะไรเข้าหน้า
เอามาเผื่อ มะนาวด้วยนะจ๊ะ เอาไหม
อันนี้มะนาว อันนี้อะไรอ่ะ
มีทำเล็บมีชานม
เอาอีกไหมในกุ้งกิน
ทำเล็บเขาทำให้แบบไหนครับพี่อ่ะ
ฮะ
ทำเล็บเขาทำให้แบบไหน
ไปดูดิเป็นจริงจังเลยอ่ะไปดูดิ ทามั้ง ทาเจลอ่ะ
อ๋อพอแล้วเหรอ
มองอะไร
ไม่ให้เจอ
อิ่ม
ได้ กดลงฟัน
กินแต่ฟันเหรอ
นี่ไหม
ดีแยะ
นี่ไง
ดีแยะ
ปวดขาแล้ว
จะไปทำฟัน
กินป่ะ เธอไม่กลัวหมอฟันเหรอ
ค่ะไปหลัดฟัน เหมือนเดิม
เออ
เป็นวัยรุ่นเจนซีเหรอ
ก็จะดัด
แต่คนแบบวัยรุ่น
อยากดัดฟัน
ก็จะดัดฟันขอบข้าง
ยิ้มแบบไหน ยิ้มแบบไหน
ใส่เขี้ยวไหม ใส่เขี้ยวไหมใส่เขี้ยว
แล้วก็ใส่มาแม่
อยากทำเป็นเขี้ยวมีเพชร
เอาตรงเนี้ย
มีเพชร
เอาตรงนี้เหมือนผู้กองเลย
จะเป็นยิ้มแบบไหน
เฮ้ย ไอติมอร่อยไอติมอร่อย
ตัว
ก็เป็นถูกบอก
เยี่ยม
ท่านอยู่บ่
ฮะ
ท่านอยู่ดิ
เอ้ากินหรือเสียใจไป
รถติดบะไลไฟไหม้
กันอยู่
ตัว เยี่ยม
เขากันไปทางนอดเขากำลังวินมอเตอร์ไซค์ผมเป็นสักเสกเลย
เอา
บ่ออกจากนี้นั่งวินผู้ละคันเลยจ้ะ
ว่าสัญญาณดินั่งวินน่ะนั่งวินกรุงเทพ
ไม่เอา
หมูอีกหมูอีกไหม
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เนี่ย
ไอติม
อืม
ไอติมมะนาว
ไม่ไม่ไม่ไปเอาวันอันนี้
ไม่ที่นี่ไม่มี
เครื่องสำอางท่านใดอยู่
ไม่ทำตัวก่อน
ติดเขี้ยวเป็นเพชรที่
มือหลัง
เงือ
ฟัน
มือหลังพ่อมือก็ต้องมีฉันแต่งหน้าอยู่แล้ว
ตอนไหน
นี่มาถึงคุณเจ
กุ้งหมดยังอ่ะ
หมดแล้ว หมดแล้ว
กุ้งหมดยัง ยังมีเส้นอยู่นะเอาเส้นไหม
ไม่เอาไม่เอา
มีหมูด้วย
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเดี๋ยวหนูที่หลัง
กินมา
นี่ขอบคุณพี่เฟิร์นนะครับ
พี่คะพี่เข้าน้ำไป อะไรนะ เข้าน้ำไปตรงนี้ ไม่ไกลมากถ้าเดินตรงไปนิดนึงแล้วก็เลี้ยวขวา
ไปไหน
ห้องน้ำ
เบิร์ด
ไปวะ
วอ
ห้ามบอกก่อนแบบ
อร่อยมากครับ
การมาไหวเร็วด้วยตาก็อยากจะมาเปลี่ยนได้หน่อย
ไปเลย
เวลากินข้าวเสร็จแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำเลยก็ดีเหมือนกันนะทำอย่างเงี้ยให้เป็นแบบ ให้เป็นกิจวัตรอ่ะ เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำกันนะ
แม่ แม่ไป
ไปด้วยกัน
เออ
ไปขี่พร้อมกัน
เอาปั๊มให้นะ ไม่พิเศษ
เช็คก่อน
ที่ปรับได้เอาไหนแม่บอก หลอด ขูดแต่มันเนี่ยคุณเรื่องนะ
ปะอยากไปเนี่ย
เอ้า
จะไปลิลลี่เหรอ ไปชิลิลลี่
เป็น นะ
นี่หัวจะบวมอีกแล้ว
ก็เลยเราไปฟ้าผ่านขอคน
ถ่ายอยู่นี่ล่ะรออยู่นี่ล่ะ
บอกว่า อย่ามาบอกซ้อๆนะไม่ทันนะไม่ได้
หรือเราคิดตังค์อะไรก็ได้นะ
ไปขี่ไปขี่ว่า
ปวดแน่นอน เลย
จ้าก่อนเดี๋ยวค่อยไปเลย
จะไป
ค่อยไป
จะไปท่านตีคิวจะติดกับหอดมากกับรถผิด
ทันอยู่
ไป
อะไร
ให้บอกให้บัตตื่น
ไป
ไม่มีแกน
ต้องไปจ่ายกันเลยอ่ะข้างหน้าหรือเปล่า
ไม่รับอ่ะ ไปเลยเหรอ
บ๊ายบายนะเหรียญบ๊ายบายแล้ว พูดเรื่องมาเกลียดอยู่ <laughs> เรื่องว่างอนอยู่